แฟนพี่ไปเข้าห้องน้ำครับทุกคน ทิ้งโทรศัพท์ไป 5,000จะขึ้น rank Grand แล้ววันนี้ดัน rank วันที่2แอบปิดไว้แบบไม่ให้สุ่มทีมนะเดี๋ยว กดเรียบร้อย ถ้าไม่สุ่มทีมนะบอกเลยโดนแน่ อ๋อ
เก่งเก่งอย่ากดดันเดี๋ยวตดออก
เดี๋ยวกูดันเดี๋ยวตดออก
ไปแน่นอน
เนาะ
อ้าว
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะ ไอมา14ทำไมมันมีอันนี้อ่ะ
พี่กดมาคนเดียวไม่ใช่หรอ
สลับให้ใครอ่ะ ก็เนี่ยทำไมมัน
อันนั้นน่าจะปกตินะ
อือหือ
ผมพี่ลงพีคเลยเนี่ย
เรียบร้อย14
นะ
เครียดเลย14
ไม่ได้มา14อ่ะ โอ้ย
นี่เครียดเลย14อะไรวะ
แล้วลงเมืองบูด้วยนะ
ไปละไม่อยู่แล้ว
<laughs> เอาเหรอ
ฟังเสียงคนไป
แคปเลยเหรอ เครียดเลยเกม